คือประเด็นน่ะอีเกมเนี้ยมันจุดเริ่มต้นมาจากอีแต้มกับอีมิววันดีคืนดีนั่งทำงานกันอยู่กูก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
คนที่เลิศน้อยที่สุดได้แก่
ไม่ลงหญิงค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะ present เลยนี่เดี๋ยวโชว์เลย โชว์เพลงพี่ลำไยหนึ่งเพลง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงแล้วทำไมถ่ายกดขาบ่อยจังตากล้องอ่ะ อย่าลงอย่าลง
นั่งคนนั่งข้างหลังแล้วเห็นเราเราเลือกหมดเลย
กูไม่กูไม่มีเวลาเลยเอา
อยากลอก taste มึงมากมั้ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการเหลือขอ Runway รายการแข่งขันที่จะเฟ้นหาแฟชั่นนิสต้าตัวจริงในเหลือขอ กับโจทย์ออกแบบการแต่งตัวว่าแฟชั่นของใคร กระเทยคนไหนที่จะเลิศที่สุด และดิฉันนะคะซาบิน่าไซบีเรียนฮัสกี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คนที่เราคัดแล้วว่าเลิศที่สุด ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายแอดมิวเซียมค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านแฟชั่นเสื้อผ้าสุนัขตัวเล็กค่ะ
Hi hi guys oh my god it's so big here I love this place so much แบมแย่ค่ะมาจากบุรีรัมย์จ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อ อี ที ดี เอ ค่ะ มาจากแบรนด์ค่ะ
ดิฉัน นางสาวธิดาพรชาวคูเวียงชื่อเล่นชื่อหนูรัตอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว สามารถกินเร็วได้ กินข้าวโดยที่ไม่เคี้ยว แล้วก็เอ่อสามารถอันได้สามวันค่ะ
Oh my god กลับมาจากปารีสใช่ไหมนี่กลับมาจากนอร์เวย์
นี่เพิ่งกลับมาจากยุทธยาวมาฝาก
It's so fabulous
ภาษาไทยได้ไหม
ค่ะ คือประเด็นน่ะอีเกมเนี้ยมันจุดเริ่มต้นมาจากอีแต้มกับอีมิววันดีคืนดีนั่งทำงานกันอยู่กูก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน คืออยู่ดีแต้มเขาก็คิดโจทย์ขึ้นมาว่า ถ้าฉันน่ะเป็นจีจี้ฮาดิดที่ต้องไปงานซูเปอร์โบว์ไปดูแฟนข้างแบบเวทีแฟนเป็นแรปเปอร์โชว์อะไรเงี้ยฉันจะแต่งตัวแบบเขาก็ไปหาชุดกันมาสองคนในไอจีแล้วเขาก็มาเทียบกันแล้วเขาก็ตีกันว่าของกูอะ taste ดีกว่า ใส่แบบของมึงอะไม่รอดหรอกแล้วก็ตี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 กันแล้วมันก็เลยกลายเป็นเกมที่เล่นกันทุกเย็นเวลาแบบไม่มีอะไรทำก็จะเปิดคิดโจทย์มาแล้วก็จะหาชุด
ค่ะ แล้วก็กติกาของเราในวันนี้ มันจะมีทั้งหมด สาม เกม
อย่า
แต่เกมแรกเนี่ย เราจะให้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องจับโจทย์ซองปริศนานี้ และออกแบบการแต่งตัวให้เข้ากับโจทย์มากที่สุด ซึ่งทุกคนอ่ะจะมีเวลาจำกัดในการแต่งตัว ห้า นาที แต่ถ้าใครเสร็จก่อนสามารถมาตบกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณว่าพร้อมแล้วได้
ซึ่งการแต่งตัวเนี้ยมันคือการที่เราจะไปหารูปตามแบบในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราไม่มีปัญญา อะไรอย่างนั้นจริงๆเนาะ
ห้ามหาใน Pinterest
เออ
มีเป็นปัญหามากเพราะว่า
มัน total look ไปหมด
มัน total look มาหมดแล้วหาได้แค่ใน ไอ จี
แบรนด์เสื้อผ้า
แบรนด์เสื้อผ้า official brand เท่านั้น
ได้ค่ะ
ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะ เพราะว่าแอบเห็นผู้เข้าแข่งขันคนอื่นนะจะไม่ได้มีความสามารถเท่าเราก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องปล่อยสุดก็อาจจะชนะได้ค่ะ
คือคนเก่งๆเขาไม่อวดอ้างความสามารถกัน
ซึ่งถ้าพร้อมแล้วเชิญหนึ่งคนจับขึ้นมาค่ะ ใครก็ได้แล้วเดี๋ยวฉัน
อ่าให้อีแต้ม เพราะว่าอีเด็กนี้เขาต้องชนะต้องเลือดอยู่แล้ว
Oh my god
อย่า
โอ้ยจับเถอะ
นะ
โจทย์ออดิชั่นรอบแรกก็คือ แต่งตัวยังไงให้ดูเป็นกระเทยมีคลาส สะอาดแม้ว่าจิตใจจะสกปรก
แป๊บนึง
โอเค
อ่าเราต้องเราต้องเข้าที่เป็นแบบย้ายเข้าที่เป็นแบบย้าย
อะไรอะไร
เอาได้ดู search ยิ่งกว่าเราห้ามดูก่อน
โอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่กติกากติกา
ไหมล่ะเนี่ยมันแพ้ไม่เป็น
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ห้านาทีหรอ
แต่งตัวให้ดูแพงแม้ว่าจิตใจจะสกปรก
แล้วต้องมีคลาสด้วยนะคะ มีคลาสของทุกคนนี่คือ แล้วแต่ taste เลยมัน
ซึ่งเราเป็น transgender ด้วยถูกไหมในกรณีนี้
ใช่
ใช่
ได้แล้ว
เหลือกี่นาทีคะเนี่ยเหลือกี่นาที
หมดไปหนึ่งนาทีแล้วนะคะ
แล้วถ้าเสร็จเร็วมีคะแนนบวกอะไรปะ
ไม่มีค่ะ
โอเคงั้นขอคิดก่อนแล้วกัน
อยากชนะมากมั้งอีโจทย์ไม่เคลียร์นะคะ ต้องบอกเลยว่าแต่งไปไหน
เออ ไม่เคลียร์นะคะ
หรือแต่เออ นี่คือการแต่งเฉยๆหรอ
ใช่ everyday look
ก็ใส่กางเกงขาสั้น
ยากหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่ปออาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่โอ้ย
ป้อมกับคำว่าแฟชั่นเนี่ยห่างไกล
แฟอึ้น
ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน
ยาก
อุ้ยมัน
แล้วโจทย์เราต้อง everyday look อีก
เราเป็นแบบ
มันอยากใส่หลายชุดได้แต่ว่ากลัวเพื่อนจะว่าเวอร์
แอล จี บี อยากใส่อีก
อ่ะครึ่งแล้วค่ะ
มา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  งำ
โอ้ย
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
อ่ะ อ่ะหมดเวลาค่ะ
นั่งคนนั่งข้างหลังก็เห็นเราเราเลือกหมดเลยดิ
กูไม่กูไม่มีเวลาเลยเอา
อยากลอก taste มึงมากมั้งแต่เร็วไปปะ
นี่คือลุคที่คุณอ๋องเลือกมานะคะหนึ่ง
ไม่มั่นใจเลยอ่ะ
สอง สาม
คือลุคนี้นะคะที่ดิฉันเลือกเนี่ยฉันรู้สึกว่า Dior อ่ะเป็นไอคอนของผู้หญิงที่แบบคุณหนู
เออ
และดูสะอาดสะอ้าน
สามสิบวินาทีสุดท้าย
และชุดนี้นะคะที่ฉันเลือกเป็นแบบว่าเสื้อกล้ามเพราะว่าฉันอยากให้เห็นว่าผิวพรรณฉันสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละสิบห้ารอบนะคะฉันเลยอยากจะโชว์ผิวฉันเลยไม่อยากจะใส่อะไรมากมันจะได้เห็นว่าผิวฉันสะอาดจริง ๆ ไม่มีรอยด่างดำ
มีนะคะ
โอเคค่ะ
ต่อยอะกูไหมหน้าซอยสิบเอ็ด
ต่อไปนะคะ คือลุคที่คุณปอมเปเลือกมานะคะ
คือจริงๆอันเนี้ย อ่าพูดตามตรงอาจจะไม่เหมาะกับอากาศประเทศไทยแต่ว่าเป็นลุคที่ดูเรียบหรูแล้วก็เรียบร้อยสามารถใส่ everyday look ไปที่ไหนก็ได้ ไปหาผู้ใหญ่ก็ได้ ไปเที่ยวห้างก็ได้ ไปกินข้าวก็ได้ ไปเดทก็ยังได้
ไปเดทใส่สีใครเขาใส่สีดำไปเดทไปเดทเหรอคะ
และต่อไปในส่วนของคุณแต้มบุญนะคะ
วัว
นี่ น้องแต้มบุญนะคะ
วันยองเลย
เลือกมาในลุคของมิวมิวคอลเลกชันล่าสุดเลยค่ะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปในคอลเลกชัน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นลุคที่น้องวอนยองเนี่ยใส่ไปใน มิวมิวแฟชั่นโชว์ที่ปารีสซึ่งลุคนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีมีความลูกคุณนิดนึง แต่ว่าจริงๆอ่ะเราเผยจริตกระเทยด้วยกันอะไรด้วยกันแบบว่าเอ้ยใส่กระโปรงสั้นนิดนึงให้มันสมกับความเป็น transgender อย่างที่โจทย์เขาให้มา
โอเคค่ะ
ใครนิยามว่ากระเทยต้องใส่กระโปรงสั้นคะขนหน้าแข้ง
ตัวเอง
ขนอะไร
แหมถ้าวันแต่ตัวเองใส่ใส่เสื้อกล้าม อย่ามาจักรแลอย่ามากค่ะ
ไม่ค่ะ
สิบสี่
แล้วก็แบบเพิ่มความเซ็กซี่ได้แบบเลกกิ้งสั้นเบาๆเอ้ยไม่ต้องขนขา แล้วเฉยๆแบบว่าเลกกิ้งสั้นเบาๆอะไร
หนูเรียกว่าอีแก๊งใส่เลกกิ้งแต่ว่า
ได้
ยาวแต่หน้าเหมือนหมายาวแต่หน้าเหมือนหมา
มาที่ wow factor สุดท้ายดีกว่านะคะ
และนี่ค่ะคือลุคที่คุณมิวคุยค่ะคนสุดท้ายเริ่ม
อันนี้เป็นเป็นแบบว่าของ Pony Stone ค่ะ เป็นยีนเรารู้สึกว่ามันใส่ได้ทั้งชายและหญิงแล้วมันก็ยังเป็นความเป็นยีนที่ดูมี detail ให้มันแบบแฟร์อึ้นนิดนึงสะอาดไม่สะอาดเนี่ย ก็อยู่ที่ตัวคนใส่
จริงค่ะ
แกก็อยากใส่ปะ
ไม่
everyday ได้เพราะว่าไม่ร้อนก็ร้อนข้างล่างอยู่ แต่ไม่ร้อนข้างบนเดินเยาวราชได้อยู่ อาจจะคนมอง
สุขุมวิทสิบเอ็ดสุขุมวิทสิบเอ็ด
อยู่แล้ว อาจจะ
เพราะว่าต้อง save หัวเข่าเพราะต้องเป็นลิงลมในกระโดดเข้า
แต่ว่าข้างบนเนี่ยเวลาง้างเนี่ยจะได้ไม่ติดแขนเสื้อ
ห้าวิสุดท้ายค่ะห้าวิสุดท้าย
ก็
นั่นแหละค่ะ
โอเคค่ะ ได้ present ครบกันทุกชุดทุกลุคแล้ว เราจะให้แก๊งเหลือขอทั้งสี่คนช่วยกันโหวตคนที่เลิศน้อยที่สุด ลุคใครคือก็คือลุคจากตรงนี้เลย
ฉันโดดได้เลยนะคะถ้าใคร อันนี้เป็นเรื่องของลุคนิสัยคนเลือก
based on รูปที่เราเลือกมา
รูปรูป
สุดท้ายแล้วมันแล้วแต่ taste อะค่ะ คือผู้เข้าแข่งขันคนอื่นก็อาจจะไม่ได้มี taste เท่าเรา คือเราจบมาจากเมืองนอก
อืมอืมนั่นแหละ
จะมีอ่าป้ายนะคะรายการ ยกเพื่อโหวตว่าคุณจะโหวตใคร
ไม่มองหญิงค่ะ รู้ไหมใครต่อ
คนที่เลิศน้อยที่สุดได้แก่ หนึ่งสองสามยกป้ายค่ะ ยกป้ายค่ะ ว้ายสองต่อสองเสียงนะคะเนี่ย
เฮ้ย
ปอมสอง
มันใกล้บ้านชุดกูไม่เลิกได้ไงวะ
นี่คิดว่าชุดพี่มิวอ่ะ ใส่ได้ไม่ตรงโจทย์ everyday look แต่ว่ามีความเก๋ก็จริง มีความแบบ inspire ของพี่กระเทยก็จริง แต่ว่าในถ้าพูดถึง everyday look อะคือเราจะต้องไปในทุกสถานที่ได้ อันเนี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์
หนูไม่ชอบหน้าพี่มิว แบบไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่ก็เลยโหวตให้เขาหน่อย
และในส่วนของคุณมิวทำไมเลือกคุณปอมคะ
นี่ว่า play safe เกินไป
ไม่เหมาะกับโจทย์
ใช่
ฉันมีความเห็นเหมือนมิวฉันว่ามัน play safe
ไม่เก๋อย่างงี้ไม่
อันนี้มัน play safe แบบใส่ไปทุกที่จริงๆแต่ว่าถ้าจะมองหาความเก๋ดิฉันยังไม่เห็นอะไรในลุคนี้
เก๋
มีโจทย์คำว่าเก๋ไหมคะ
กระเทยกระเทยทุกคนพื้นฐานมาแล้วก็เป็นคนเก๋
กระเทยทุกคนไม่จำเป็นต้องเก๋ค่ะ ทุกคนมีความ uniqueness เป็นของตัวเอง
แบบใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ชุดที่ปอมเลือกอะไม่ได้แย่นะคะแต่ว่านิสัยอีปอมมันแย่เฉยก็เลยอยากโหวตให้มันออก
ยอมรับยอมรับความคิดเห็นค่ะ
โอ้อันนี้ไม่ยอมรับแล้วค่ะ
ไม่ค่ะแต่แค่แต่แค่แต่แค่เราก็ต้องมองโลกในในมุมกว้างไง เออว่ากระเทยมีหลายรูปแบบมีหลายลักษณะ
อ่ะเปลี่ยนโจทย์ก็ได้ โหวตมิวค่ะ
อันนี้โหวตนี้นี่โหวตนี้ค่ะ
โหวตมิวค่ะ
ของนี้ไม่ดี
ห่วยสุดค่ะจบ
และนี่คือช่วงที่สองของรายการเหลือขอรันแรก เกมแรกสนุกไหมคะ ช่วงแรกแต่ว่าช่วงแรกเป็นช่วงนั้น
มึงสนุกอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
ยืนนิ่งๆดิยืนนิ่งๆดิอัน
ทั้งกูและคุณผู้ชมยังไม่สนุกเท่ามึงคนเดียวตอนนี้เลย
เก่งอ่ะ
ในนี้นะเป็นรายการนี้
ในช่วงแรกเป็นช่วงการแต่งอ่า
ไม่ได้พอยืนนิ่งพูดไม่ได้แล้ว
รอบนี้รอบที่สองจะมีคนถูกคัดออกแน่นอน
อ๋อไม่
นั่นก็คือมึงนั่นแหละ
ซึ่งซึ่งซึ่งในรอบที่สองเนี่ยจะมีผู้เข้าแข่งขันสองคนนะคะจะต้องตกรอบและออกจากการแข่งขันไปก็คือโดนไล่กลับบ้านเลยโจทย์รอบนี้จะไม่มีใครได้จับแล้ว ทางทีมงานเนี่ยคัดเลือกมาให้แล้วว่าจะต้องเป็นโจทย์นี้เท่านั้น
แล้วถ้าหนูเผลอไปจับ
แล้วมันตุงๆหนูเผลอไปจับจะได้ไหมเนี่ย
ถ้าหนูถ้าหนูเผลอจับเนี่ยหนูผิดปะพี่มันตุงมันลดออกได้อยู่แล้วไม่ดีหรอ
โจทย์รอบที่สองนั้นก็คือ คุณจะต้องหาชุดไปออดิชั่นเป็นแดนเซอร์ของคุณลำไยไห คุณจะ match ชุดของคุณอย่างไร ซึ่งลุคอันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นตัวของทั้งสี่คนเอง
Yeah, yeah, I like I like her a lot จริง ๆ ต้องบอกว่าโจทย์ของพี่ลำไยอ่ะ ค่อนข้างอร่อยนะคะ กินไปแล้ว จริงๆเราก็
คุณมีเวลาเพียง ห้า นาทีเช่นเดิม ถ้าพร้อมแล้ว
ยากอะ
หนึ่ง สองสามเริ่มค่ะ
ไปออดิชั่น
ดอกจันคำว่าไปออดิชั่น
ออดิชั่นหางเครื่องลำไยไหทองคำ
แดนเซอร์
ลำไยเขาต้อง
เขาเรียกว่าอะไรอะ costume ลำไยชีเลิศนะ
เออ
เออชีไม่ใช่แบบ ชีไม่ใช่หมอลำแบบ
แต่เราไปออดิชั่นใช่ปะ
เราไปออดิชั่น
ออดิชั่นเป็น first impression ว่าถ้าเราเอาลุคเนี่ยเหยียบเข้าไปในวงเขาเนี่ยจะเป็นยังไง
โจทย์ยากมาก
ปะ
อุ้ยอุ้ยตายห่าตายห่าแก๊ปเฮียแก๊ปมาส่งของอะโอ้ย
อยากกิน
รู้เลยนะว่าห่วงกินอ่ะ
แก๊บแก๊บวางข้างล่างคุณพี่หนูแข่งอยู่
ยังไงยังไงยังไง
คุณอ๋อง
ได้คน
คุณอ๋องโอ้โหนี่นะคะเริ่มช้าสุดแต่ว่าเสร็จคนแรกเลย
คุณผู้ชมก็หาไปด้วยกันอยู่ใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะว่าจะใส่ชุดอะไร
ว่าสรุป
แล้วคุณผู้ชมนะคะสามารถส่งรูปมาทาง Messenger ได้แล้วพวกเราจะ
Messenger นะ
จะวิจารณ์กลับไปเราเล่นนะคะ
เอ๊ะแต่ว่าก
ระดิ่งอยู่ไหนคะกระดิ่ง
พี่อ๋องเขาเข้าไปอยู่ใน
คุณปอมตกแล้วนะคะ คุณมิวตกกระดิ่งแล้วค่ะ
ฉันไม่เปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้เหลือคนสุดท้ายคุณแต้ม
อะไรหรอ
แต่ว่าก่อนที่จะไป present ชุดเนี่ยดิฉัน ขอเปิดตัวกรรมการก่อนเพราะรอบนี้คนตัดสินจะเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ มีถึงสามท่านได้แก่คุณนีน่านารีคุณเอ่อ
เหมือนจะพูดชื่ออะไร
พี่หมาพี่เพชรพี่โจ
พี่มาพี่เพชรพี่โจค่ะ
พี่หอมพี่เล็กพี่เป็กค่ะ
พี่เป๊ก
คุณอ๋อง
รู้ให้ดูได้ดี
คุณเวลาหนึ่งนาทีในการ present เริ่มค่ะ
ฉันนะคะเลือกชุดที่ไม่เวอร์ไปนะคะ เพราะว่าหนึ่งวันนั้นคือวันออดิชั่นไม่ใช่วันโชว์นะคะสองนะคะที่ฉันเลือกท่อนข้างบนนะคะ เหมือนจะเป็นเสื้อเบสบอลแบบธรรมดาใช่ไหมคะแต่ฉันเลือกที่จะโชว์เอวเพื่อให้เห็นว่าตอนเต้นน่ะที่ฉันเอวแบบฉันเอวคอดเอวอะไรได้นะและการที่ฉันเลือกใส่ส้นสูงมาเพราะฉันอยากให้กรรมการได้เห็นว่าฉันสามารถเต้นบนส้นสูงได้ค่ะ แล้วก็กางเกงวอร์มเนี่ยที่เลือกเพราะว่าฉันก็ไม่อยากจะไปแบบเวอร์แบบกระโปรงโป๊ไปฉันก็แบบยังคง character ของการเป็นนักเต้นอยู่ค่ะ จบค่ะ
จบก่อนเวลาด้วยนะคะ
รบกวนตัดหน้าพี่ออกนะคะ เขาใส่ชุดเมื่อกี้แล้วขยายส่วนเอวขึ้นนิดหนึ่ง
ขอเป็นท่านี้นะคะ
ต่อไปนะคะ คุณปอมเปค่ะ เชิญ present ได้เลยค่ะนาทีเริ่ม
ออกเลยค่ะออกเลยออกเลย
ขอน้องขอน้องก่อนนะคะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งค่ะเวลาค่ะฟังค่ะ
รู้เลยว่าใครจะแพ้ในเกมนี้
ฟังค่ะ อันนี้คือเราแต่งตัวไปให้พร้อมกับภาพที่เราจะได้ขึ้นเวทีเลย เพื่อให้คุณเพื่อให้คุณลำไยเห็นว่าถ้าเราแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งเมคอัพแต่งผมพร้อม เราจะมีพร้อมที่จะยืนเคียงข้างคุณลำไยไหทองคำค่ะ และที่เราใส่ใส่เสื้อคลุมไปเพราะว่าหนึ่งบังผิวไม่ให้ผิวโดนแดดก่อนที่จะไปในออดิชั่นพอไปถึงออดิชั่นปุ๊บเราจะถอดเสื้อคลุมออกเพื่อให้เห็นสัดส่วนทั้งหมดร่างกายของเราพอเราพอเราเต้นปุ๊บอย่าเพิ่งค่ะจะหมดเวลาแล้วค่ะพอเราเต้นปุ๊บอะมันจะเห็นสัดส่วนของเราทั้งหมด รวบผมให้เห็นการสะบัดผม เปิดโหนกแก้ม เปิดกรามให้ชัด เพื่อรับมุมกล้องพร้อมกับคุณทำ
มีคำถามเดียวค่ะ สงสัยอย่างเดียวค่ะ ใส่เสื้อคลุมบังแดดทำไมทำไม ทำไมไม่นั่งแท็กซี่ไปออดิชั่น นั่งมอเตอร์ไซค์ไปทำไม
รถไฟฟ้า
หรอ
และต่อไปนะคะกับคุณมิวมิวค่ะ มิวลาโหนึ่งนาทีในการ present นะคะ เริ่ม
ตอนแรกค่ะ พยายามตีโจทย์ก่อนว่า มันคือไปออดิชั่น ถ้าชุดวอร์มอ่ะ ก็ประมาณก็เท่านั้น แต่ว่าอันเนี้ยมัน represent Thailand นิดหน่อยนิดเดียว
ไม่นิดนะ
ก็ไม่นิดนะ
ไม่นิดนะ
ลายปริ้นกรุงเทพมหานครใหญ่มาก
นิดเดียวไม่นิดนะ
เออ แล้วถ้าอันเนี้ย based on ฉัน มันเป็นชุดที่มีสีสันนิดนึง
อ่าโอเค
สีสันที่สุดในชีวิตคนคนหนึ่งเฉยๆสีสันที่สุดในชีวิตคนคนหนึ่งเฉยๆแล้วก็น่าจะแบบ
เศร้าจังเลยอ่ะ
เป็นเต้นได้เป็นขยับได้เป็นผิวๆแล้วก็ B-boy เบาๆฮิปฮอปนิดๆโครง
ฮิปฮอปอีก และกับคนสุดท้ายคุณแต้มบุญนะคะที่
ขำอะไรอ่ะขำอะไรอ่ะขำแรงมาก
และคุณแต้มบุญมีเวลาเพียงหนึ่งนาทีนะคะการ present เริ่ม
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะ present เลยนี่เดี๋ยวโชว์เลย โชว์เพลงพี่ลำไยหนึ่งเพลง เด้อเดียงดาเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงแล้วทำไมถ่ายกดขาบ่อยจังแต่กล้องอ่ะอย่าลงอย่าลงอามา present เลย แต้มบุญนะคะเริ่มมาในชุดของ Dolce Gabbana นะคะ ซึ่ง ซี ทู มันคืออะไร ซี ทู มันคือความเต้นได้ความเหงื่อออกได้ความไม่ร้อนความขยับได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เนื้อผ้านี้เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อผ้าที่สามารถแบบยืดได้ฉีกขาได้การเต้นหรือว่าอย่างเพลงล่าสุดที่เขาชื่ออะไรคุณพี่จูนพี่อะไรมือของจริงมือของแท้
ก็ต้องมีความแบบอะไรไม่อยากชนะจริงชนะเลย
ว้ายหมดเวลาพอดี
ไม่แล้วถ้าไม่ให้อีแต้มชนะ
มึงตาย
ไม่เป็นไรเอาตามสิ่งที่มันควรจะเป็นคุณผู้ชมดูออกใช่ไหมคะ
ไม่ออกค่ะ ไม่ได้กลัวอะไรเลย กลัวอีแต้มอ่ะ มันสามารถกระซวกกูให้ตายได้เลย ถ้ามันไม่ยอมรับ
ทางกรรมการได้ทำการพูดคุยและปรึกษากันอย่างดี
อันนี้เก็บ
ค่ะ
รายชื่อที่กรรมการจะต้องโชว์ให้ผู้แข่งขันสิออกดูเนี่ยคือเป็นรายชื่อที่จะต้องคัดออกสองชื่อ
ขอออกได้ไหมขอออก
ผู้ที่ถูกคัดออกทั้งสองนั่นก็คือ
แทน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 
แทนแทนแทนมิวและคุณพ่อ
ไม่อยากชนะกูจะไปสู้กับอีแต้มกูไม่อยากชนะไม่อยากสู้กับอีแต้ม
แม่ลูกถูกจริง
กูเหนื่อย
ตอนแรกอะกูคิดว่ามึงอาจจะไปแล้วกูเลยจะบอกว่ามึงเอาขำได้ป่ะอีอ่องไว้ยังหิวข้าว
อ่ะมาฟังเหตุผล
เหตุผลของคุณพอม
ชุดของคุณพอมเพนะคะ พูดกันตามตรงว่าในการมา cast นะคะ การโชว์เนื้อหนังมากเกินไปหรือว่า layer ของผ้าที่มากเกินไปแต่ส่งผลต่อการขยับร่างกายของคุณพอมเพค่อนข้างสูง
หนูคะหนูรู้จักการออดิชั่นที่ทุกคนมีการแข่งขันสูง
เออ
ซึ่งถ้าสมมติว่าเราจะไปออดิชั่นแข่งเต้นหนึ่งเราควรจะเต้นให้เก่งเรามีอยู่แล้วสององค์ประกอบเสื้อผ้าหน้าผม เราต้องพร้อม เรื่องวงของคุณลำไยด้วยว่าเขา fashionista ขนาดไหน และสี่ผ้าคลุมผ้าคลุมนะคะ เราสามารถถอดได้นะคะ ใครจะโง่ใส่ผ้าคลุมเต้นงง งง
ปีไม่แข็ง
แต่แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะดีใจที่ได้ออกเพราะว่าเหนื่อยค่ะขี้เกียจนั่งหาเหตุผลในการอธิบายเพื่อที่ชนะเหมือนกันค่ะ ไม่เข้าใจ taste ของแต่ละคนเหมือนกันนะคะว่าแบบเขาตีความเป็นยังไง
เรื่องขึ้นเสียงเขาที่หนึ่งเรื่องเทเขาไม่ค่อยเท่าไหร่บอมเปย์อ่ะ
ก็แม่ลูกผูกจิตก็ให้เขาฆ่ากันเอาเองค่ะ
แล้วถ้าเกิดในส่วนของคุณมิวนะคะทำไมคุณมิวถึงถูกคัดออกด้วยนะคะคุณกรรมการ
จุดนั้นชอบนะคะ ชอบความรักชาติชอบความรักชาติ เพิ่งมีการปลุกระดมศึกกระเทยขึ้นมา
ขอบคุณพี่ปนัดดาเรืองวุฒิมากๆเลยนะคะ
เช่นเดียวกันกับคุณปอมเปคล้ายๆกันเลยค่ะในส่วนของเสื้อเชิ้ตนะคะที่เป็นกระดุมและค่อนข้างโคร่งอาจจะส่งผลกับการขยับตัวของคุณมิวมิว
นี้ฉันจะพูดอย่างนี้ฉันยอมรับคำตัดสินฉันในคิดเยอะไปเอง เพราะว่าโจทย์เนี่ยโจทย์เนี่ยมันก็แค่ชุดวอร์ม แล้วฉันพยายาม represent ไม่ใช่วันนี้นี่คือ เหลือขอรันเวย์นึกออกไหมคะถ้าแข่งชุดวอร์มกูไปเปิดอาดิดาส
กูแอบดี แต่ว่าไม่เกินกับเขาก็คือคู่แข่ง
แต่ก็พยายาม ตีโจทย์ให้มันลึก แต่ว่ากรรมการไม่ get
และมาอยู่ในช่วงสุดท้ายนะคะที่เราจะหาผู้ชนะที่จะเป็นกระเทย fashionista ของเหลือขอเหลือขอรันเวย์โจทย์ข้อสุดท้ายนะคะจะเป็นโจทย์รอบ final ที่จะหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวจริงๆซึ่งโจทย์นะคะคือ ชุดมาดื่มมา drink แต่จริงๆไปดูกระเทยผ่านศึกที่สุขุมวิทซอยสิบเอ็ด
ในการ present คุณจะต้องบอกเลยว่าความสามารถหรือ ability ของคุณมีอะไร
เอ
เออเป็นตัวแท้งเป็นตัว mage อะไร
support
อยู่แล้วพี่อ๋องก็ต้องเป็นแทงอยู่แล้วป้า
support ออกเป็น full support
และถ้าเข้าใจโจทย์และพร้อมแล้ว ห้าทีจับเวลาค่ะ
พี่อ๋องใส่แซมบ้าปะ
เอ
เออว่ะ
เป็นกระเทยด้วยเนาะ
แนะนำให้เข้าไอจีอ๋อ
ปอมเป
ปอมเป หรือมิวพีรพลนะ
ใช่
เฮ้ยโจทย์
ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
เป็นรอบที่ไม่โวยวายนะคะเครียดเกิน
สุดท้ายแล้วเราก็แอบอยากชนะแหละลึกๆเราเข้ามาถึงตรงนี้ได้ทำไมถึงจะไม่หวังมงอะ
ผู้เข้าแข่งขันกัดเล็บแล้วนะคะตอนนี้
แต่วันนี้อยากให้อ่อง ไม่แกอยากให้อ่องชนะ
พี่อ๋องเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง taste ดีมากจากการแบบแต่งตัวของเขาออกงานแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบอยากกลับบ้าน <laughs> อยากกลับบ้านแล้ว
คิดว่าถ้าแต้มชนะมันจะชูคอตลอดชีวิต
มันจะมั่นใจแบบผิดๆจริงๆไม่ได้อยากชนะเลยคุณผู้ชมทุกคนแบบว่าเราเลือกไปตามตามสถานการณ์ที่ให้มาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคุณคิดว่าแต้มเป็นคนอยากชนะแค่ไหนกลับไปดูคลิปเก้าสิบ
ชนะไปเลยไม่เล่นแล้วเหนื่อยโอ้เกมเนี่ยไปเล่นชนะให้ให้แต้มบุญชนะ
โอเคทำงานกับคนแบบนี้นะ
กูโอเคกูโอเคให้แต้มบุญชนะไปเลยจบ
ห้าสิบเก้าวินาทีสุดท้ายค่ะ
ก็
เอาวะมา
แคปสักรูปเดียว
คุณอ๋องอ๋องได้ส่งรูปมาแล้วนะคะ
เร็วมา
สิบห้าวินาทีสุดท้ายนะคะ
Really
Really เอาค่ะ
คุณอ๋องอ๋องมีเวลา present หนึ่งนาทีเริ่มค่ะ
ค่ะโอเคชุดไปดื่มไป drink นะคะแน่นอนว่า location ตรงนั้นสุขุมวิทสิบเอ็ดเขาจะแต่งตัวจัดเต็มโป๊เปลือยเปรี้ยวเยี่ยวดิฉันเลยเลือกชุดนี้นะคะที่มีความแรงและในกรณีที่วันนั้นมันมีเหตุการณ์เหมือนที่ผ่านมาดิฉันสามารถใส่บูทส้นเข็มในการปีนแล้วลิงลมแล้วเข้าข้ามไปจิกหัวชุดเนี่ยมันไม่ได้ลุ่มล่ามเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะแบบว่าคว้าตะลุมเจ็ดหมัดตะวันแดงเนี่ยเราสามารถทำได้อย่างคล่องตัว
ซึ่งตำแหน่งของอ๋อง
เป็นแท้งค่ะตัวใหญ่ค่ะเน้นเน้นเอาไหล่ชนเอาไหล่กระแทกค่ะ
และต่อไปค่ะผู้เข้า ชนะเลิศ
หันมาเห็นแล้วต้องอย่างเงี้ยแหละ
ออกไปออกไปออกไป
โอ้โห
คุณไม่มาหนึ่งนาทีในการ present ชุดไปดื่มไป drink
present เลยอะ
เริ่ม
你用我爱你用多อ๋อเป็นของจริงแล้วค่ะมาจากประเทศจีนพูดจีนได้ไหมพูดจีนได้ไหมพูดจีนได้ไหม
ไม่ได้
พูดจีนได้
อันนี้รู้แล้วว่าตัวเองจะแพ้
เราอ่ะใส่ชุดเป็นมังกรทองเพื่อส่งเสริมอะไร ปีนี้คือปีอะไร ปีนี้คือปีอะไรคะทุกคน สองพันยี่สิบสี่ คือปีมังกรทองเราก็ต้องส่งเสริมให้ปีนี้นะคะเป็นปี
ไปดื่มไป drink สุขุมวิทสิบเอ็ดไม่ได้ไปงานเยาวราช
มีกินมีใช้แล้วก็แบบมีความสุขในประเทศไทยกับมังกรทองที่มันจะบินบินแล้วทำไมบินแล้วมันก็จะบินไปแล้วบินไปทำไม
บินไปไหนไปส้มไปเก็บส้มส้มอะไร
ที่ไปหาผัว ติดปีกไปไหนจะไป
เชียร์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 มีเชียร์เชียร์มี
ตำแหน่งตำแหน่ง maid นะคะตำแหน่ง maid
อีแต้มเหมือนเตรียมแบบเป็นคนที่เตรียมคำตอบรอบสุดท้ายมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะตอบ
ตอบอะไรอ่ะ
ปีนี้เป็นการตัดสินที่ยากจริง
ไม่เห็นยากเลย
ไม่ยากเลยค่ะอย่ามานำเข้าสคริปต์แบบนี้มันไม่ได้ยาก
มึงถามน้องฝึกมามันก็ตอบได้หมดนั่นแหละ
มองให้ลึกมองให้ลึกเอางี้มองให้ลึกมองให้ลึก
มึงว่ากูตัดสินมึงเดินไปให้ป้าเลือกได้เลย
กรรมการอาจจะคิดยากนิดนึงนะคะอยากให้เวลาคิด
อ๋อไม่เป็นไรตัดสินได้เลย ตอบได้เลยไม่ต้องปรึกษากัน
ถ้าผลออกมาม
องให้ลึก
ผลออกมาแต้มบุญชนะกูสุดเลย
ไม่ต้องหันมา
จริงๆแล้วชุดเนี้ย
มิว
สังเกตความที่หัวนี้มันเป็นการป้องกันตัว
เขาอาจจะคิดมาแล้วว่าแบบตรงหูเขาสามารถดึงปิ่นปากปุ๊บเสีย
ได้
ลึกไปเนาะกูชนะแหละนอนมามงก็แหละเพราะว่าเขาคิดเยอะไปค่ะเขาอยากชนะจนเขาคิดมากไป
และตอนนี้เราได้รายชื่อผู้ชนะนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยว
ไม่ต้องจับหรอกค่ะรู้อยู่แล้ว ไม่ลุ้นเลยไม่ลุ้นเลย
และผู้ชนะมิสเหลือขอรันเวย์ได้แก่ ได้แก่ คุณ อ๋องค่ะ
ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะชนะ
ดีโกดรายการไม่แฟร์ it's not fair
คู่แข่งน่ากลัวมาก
มอบมงนะคะก็สายสะพาย
กลัวมัน
นี้ค่ะกล้องกล้องนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ใส่ไม่ได้เลยกลัวเขาเจ็บเจ็บ
กล่าวถึงพระมุนี
มอบนะคะในส่วนของ
กูไม่อยากจะเชื่อ
เสื้อลายขวาง ยิ้มมองกล้องค่ะ
เอาค่ะ
หนึ่งแชร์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 เอาอันมาโอเคอันบอกก่อนบอกก่อนโชว์เลยนะคะว่า
ใส่เลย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 
อันนี้เหมือนไหมบิบินี่สเปียร์
เออใน toxic
toxic อะ
จับจับตรงนี้จับตรงนี้จับก่อน
นี่พี่หนูรีช่องหนูรีป่ะ
พี่ดูเลย หมูกระทะปลาปูหมูกระทะปูปลา ปลาปูปลา Take your first walk as Miss เหลือขอ กูของจริงกูของแท้
ก็อยากจะ recap มึงมานี่อีกที ตุ๊กตาอีแต๋วตุ๊กตาอีแต๋วตุ๊กตาอีแต๋วตุ๊กตาเจ๊แต๋วอย่าถ้ายอดวิววันนี้เยอะนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำซีซั่นสองนะคะว่าหาผู้ชนะคนต่อไปนะคะมันเปลี่ยนตาได้นะเจ๊ ดึงนะหนึ่ง
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน
เจ๊เหนือตั้งชื่อว่าอีแต๋ว
ด่าหนูเหรอ
ฉันด่าตุ๊กตา
แล้วไป
นี่มันเปลี่ยนตาได้นะ
และสำหรับรายการมิสเหลือขอนะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้และยินดีกับผู้ชนะคุณอองอองค่ะ บ๊ายบาย
บุดาอ้วน
และขอเชิญแดนเซอร์พี่ลำไยไหทองคำค่ะ ไม่ก็เหมือนเกมหมีจัง
เผาเมมเผาเมม
โอ้ยปิดรายการก่อน
อ๋อ